อันนี้แม่น reception นี่ จะมีอันโมงของสากลเนาะ อันนี้โมงเวลาเนาะ โมงเวลาอาบูดาบีนี่ อันนี้เวลาอยู่ญี่ปุ่น อันนี้เวลาอยู่ลอนดอน อันนี้เวลาอยู่ประเทศไทยเนาะ ต่างกัน ຍົກຕົວຢ່າງເນາະ ປະເທດໄທຕອນນີ້ 9 ໂມງຍັງ 15 ເນາະ, ລອນດອນແມ່ນ 12 ໂມງຍັງ 15, ຍີ່ປຸ່ນ 2 ໂມງຍັງ 15, ອາບູດາບີແມ່ນ 6 ໂມງຍັງ ໂອ້ ມັນຢຸດແລ້ວ ມັນບໍ່ທຳງານແລ້ວ ບໍ່ຖືກ ບໍ່ຖືກ ມີແຕ່ຂອງໄທເນາະ ມັນຢຸດທຳງານແລ້ວ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ຫຼືວ່າທຳງານຢູ່ບໍ່? ອັນນີ້ມີນ້ຳເຜິ້ງ ນ້ຳເຜິ້ງແທ້ ໂອເຄ ຂະໜົມ. สวัสดีหนูน้อย <laughs> อร่อยไหม <laughs> อร่อยไหม ເດີ ອາຫານເຊົ້ານີ້ມີຫຍັງແດ່? ອາຫານເຊົ້ານີ້ຈະມີຂະໜົມປັງ ເຂົ້າຈີ່ຫັ້ນລະ ແລ້ວກໍມີແຢມເນາະ ມີອັນເບີເນາະ ມີເບີເນາະ ໂຟຣມາ ເບີ ໂຟຣມາ ແລ້ວກໍເນີຍເນາະ ພາສາໄທເນີຍເນາະ ແລ້ວກໍເນາະ ມີກາເຟ ກາເຟ ໂອວັນຕິນ ຊາ ນີ້ຖືວ່າເປັນ ຖືວ່າ ອັນແບບວ່າອາຫານເບົາໆຕອນເຊົ້າຫັ້ນນະເນາະ ໃຫ້ລູກຄ້າໄດ້ນັ່ງຊິວໆ. ອັນອື່ນມັນຊື້ເອົາເນາະ ຕົວຢ່າງ ມີໄວ້ບອກໄວ້ຂອງຫຍັງຕ່າງ ນ້ຳ ແບບໂຄກ ເປັບຊີ ເບຍ ເບີ ກໍຊື້ເອົາເນາະ. ມີແຊ່ ທີ່ມີແຊ່ແຂງ ແຊ່ເຄິງ ລາຄາກໍແບບລາຄາທຳມະດາ ທຳມະດາ.
เดี๋ยวแพ็ค แฮงเนาะ นี่ตู้แช่ อันนี้เครื่องหมาย ซิมโบลของโฮงแฮมเนาะ อินทารา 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 ນັ່ງໄດ້ตามอัธยาศัย หนูน้อยเข้าโรงเรียนไหม เก่ง How are you? Huh? How are you? Huh? Are you fine? ข้างนอกของโฮงแฮม โอ้ย ປູກຕົ້ນກ້ວຍ ມີກ້ວຍເສີຍ ກ້ວຍນ້ຳເຮົານີ້ແຫຼະ. ເບິ່ງທາງນອກ.
ຮ້ານອິນທາລາ ຖືວ່າສະถานที่ຫັ້ນຢູ່ถนนตัวนี้ຫັ້น ถือว่ามา คันว่ามายูดีทาวน์เนาะ ยูดีทาวน์ บ่อนสถานีรถไฟหั่นน่ะ มันอยู่ทางหลังสถานีรถไฟหั่นเนาะ ถนนทางหลังสถานีรถไฟหั่น แต่ว่าต้องได้ มันทางตันเนาะ ต้องได้ขับรถอ้อมออกไปถนนใหญ่พุ้น ถนนใหญ่ อันนั้น คอนโดลุมพินีพุ้นแหละ ถนนอีหยังบุ นิตโยบ่ อีหยังนี่แหละ นิตโยนี่ เขาอาจจะเว้าผิดเนาะ จะค่อยขี่เลาะมาเนาะ คันถ้าว่าเฮามาทางนี้เนาะ คันมาทางนี้นี่ จะเข้าฮ่อมโฮมโปรบ่ ฮ่อมโฮมโปร ฮ่อมห้างโฮมโปร ข้างห้างโฮมโปร แล้วก็เข้ามาก็ใกล้ๆ เนาะ ก็ฮอดคือกันเนาะ มาเจอวัด มีวัดอันหนึ่งอยู่หั่นนะ แล้วก็เฮาก็เข้ามานี่นะ นี่ มานี่ มาทางหน้านี่แล้วจะต้อง พุ้นแหละ ต้องพุ้นละ หนทางใหญ่ ถนนนิตโยพุ้นละ ก็สิเลี้ยว ข้ามรางรถไฟมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาโลดเนาะ บ่อนแคมทางหั่นน่ะ แคมฮ่อมหั่นน่ะ แม่นเขาเจ้าดี เขาเจ้าเฮ็ดบ้านจัดสรร บ่แม่นห้องแถวจัดสรรเนาะ บ้านกว้างๆ แล้วก็มีวัดมีหยังหั่นน่ะเนาะ โชคดี โชคดี